สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตนะครับในเรื่องของการทำให้โปรแกรม Excel ของเรานะครับ สามารถที่จะพูดเสียงภาษาอังกฤษได้นะครับ เริ่มต้นนะครับ เริ่มจากการที่ไปที่แฟ้มนะครับ หรือไฟล์นะครับ ซึ่งความสามารถนี้สามารถทำได้ตั้งแต่เวอร์ชัน สองพันสาม มาเลยนะครับ แล้วเราก็ไปที่ตัวเลือกนะครับ หรือว่า Options ท่านจะได้ในส่วนของหน้าต่างตัวเลือกของ Excel ขึ้นมานะครับ หรือว่า Excel Options แล้วให้ไปเลือกในส่วนของแถบเครื่องมือด่วนนะครับ หรือว่า Quick Access Toolbar สำหรับ สองพันสาม นะครับ ถ้ายังไม่มีในส่วนของแถบเครื่องมือด่วน สามารถเลือกในส่วนของคำว่ากำหนดเองนะครับ กำหนดเอง หรือภาษาอังกฤษเขียนว่า Customize Ribbon นะครับ เมื่อเราคลิกในส่วนของ Quick Access Toolbar แล้วนะครับ หน้าต่างตรงกลางก็จะเปลี่ยนเป็นในรูปตามที่เห็นนี้นะครับ ช่องด้านบนนะครับ ให้คลิก drop down เมนูลงมานะครับ แล้วก็เลือกเป็นบรรทัดที่สองนะครับ Commands not in the ribbon นะครับ ภาษาไทยจะเขียนว่าคำสั่งที่ไม่อยู่ใน ribbon นะครับ เมื่อเราคลิกแล้ว กล่องด้านล่างนี้ก็จะมีการปรับเปลี่ยนนะครับ โดยเรียงจากตัวเลขแล้วก็ A ถึง Z นะครับ หรือถ้าเกิดเป็นภาษาไทยก็จะเป็นตัวเลขแล้วก็ตามด้วยกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะครับ เสร็จแล้วก็ให้ให้เราลาก scroll bar นะครับลงมายาวๆเลยนะครับสำหรับภาษาไทยให้มองหาตัวพอพานครับ จะเจอคำว่าพูดเซลล์ขณะป้อนค่าสำหรับภาษาอังกฤษก็มองหาตัว S นะครับ แล้วก็หาคำว่า Speak Cell on Enter พอเราเจอ Speak Cell on Enter นะครับ หรือว่าพูดเซลล์ขณะป้อนค่า เราก็คลิกให้เป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็คลิกคำว่าเพิ่ม ก็จะได้ส่วนของ Speak Cell on Enter หรือว่าพูดเซลล์ขณะป้อนค่าเนี่ยย้ายไปอยู่ทางด้านขวามือนะครับ เสร็จแล้วครับ แค่นี้เราก็ตอบตกลงนะครับ แล้วเราก็จะได้ในส่วนของปุ่มเครื่องมือนะครับ Speak Cell on Enter ขึ้นมาทางด้านมุมซ้ายบนนะครับ ครั้งแรกเลยจะไม่มีกรอบสีเขียวๆเนี่ยฮะขึ้นมารอบๆในส่วนของรูปร่างนะครับ ของส่วนของกล่องข้อความ ถ้าต้องการให้ Excel เราพูดนะครับ เราก็คลิกหนึ่งครั้งนะครับ เขาก็จะบอกว่า
Turned off speak up. Cells will now be spoken on enter.
นะครับ จากนั้นเราก็พิมพ์เลยก็ได้นะครับ ในส่วนของในเซลล์ Excel เรา เขาก็จะพูดให้นะครับ
Good morning.
How are you today?
ถ้าเกิดมีการพิมพ์จุด full stop นะครับ เขาก็จะมีการเว้นวรรคแล้วก็ค่อยพูดต่อนะครับ อย่างเช่นประโยคนี้เป็นต้น
Welcome to my school. How are you?
หรือแม้จะเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษแบบง่ายๆนะครับ
Cat.
ใส่ s เข้าไป
Cats.
ก็มีมีเสียง s นะครับ
Wishes. Desk.
ตัว เอส เค นะครับ ตัว อี เอส ตัว S นะครับ ออกเสียงได้ชัดมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนนะครับ ในส่วนของการทำ Excel พูดได้ครับ